3 กลุ่มโชคดีเตรียมรับเงินวันพรุ่งนี้ 15 สิงหาคมสูงสุด 1,100 บาท สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดในเพจสาระดีกับพี่เกดเหมือนเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้อง 3 กลุ่มนะคะ ได้ทราบนะคะว่าพรุ่งนี้มีรายการแจกเงินจะเป็นกลุ่มไหนบ้างนะคะ รับเงินสดกดใช้ได้กันไปเลย ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้มาสั้นๆนะคะ ทุกคนสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ 15 สิงหาคม ปี 2565 นะคะ เตรียมรับเงินนะคะ ในวันที่ 15 นี้นะคะ ก็สูงสุด 1,100 บาท 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มอสมนะคะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นอสสนะคะ ซึ่ง 2 กลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินค่าป่วยการนั่นเองค่ะ 1,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีกันไปเลยนะคะ ใครอยู่กลุ่มนี้แล้วก็ได้ปฏิบัติงานในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีกันนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งก็จ่ายเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ 9 แล้วนะคะ งวดนี้นะคะรัฐบาลเนี่ยอนุมัติจ่ายทั้งหมด 10 เดือนนะคะ เดือนนี้เดือนที่ 9 นะคะ ก็จะจ่ายในเดือนกันยาเป็นงวดสุดท้ายนะคะ บัตร 200 บาทได้รับ 50 นะคะ บัตร 300 ได้รับ 100 กดเป็นเงินสดก็ได้นะคะ หรือนำไปซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ ทบไปในเดือนถัดไปได้ด้วยนะคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องก็สามารถเช็คเงินได้นะคะ ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะคะ ด้วยการโทรไปที่เบอร์ 02 109 2345 แล้วทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ใครที่ยังเช็คไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวทำคลิปมาให้นะคะ ว่าวิธีการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยมือถือจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ สรุปแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะ เอากลุ่มอสส อสมนะคะ 1,000 บาท และกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด 100 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่อยากได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ 5 กันยายนนี้เริ่มรับลงทะเบียนเป็นวันแรกนะคะ ซึ่งก็จะรับลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนั้นทางเพจนะคะทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะ เพียงแค่กดติดตามกันไว้ได้เลย ไม่พลาดนะคะ สวัสดิการต่างๆที่ประชาชนต้องได้รับแน่นอนนะคะ ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ติดตามกันอยู่จะเป็นกลุ่มไหนนะคะนำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกกลุ่มเลยค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ